หนูน้อย นอนกอดกันเหรอลูก น่าสงสารจังเลย เป็นไงลูก เป็นไงลูก สบายไหม สบายตัวขึ้นยัง สายลม สายลมนี่ชอบอยู่บนตัวพี่เขา สายลมเอ้ย อ๋อ อยู่บนตัวพี่เขาเหรอลูก อ๋อ <coughs> น่าเอ็นดูมาก จ๋า หา แม่หนูหาไม่เจอลูก ตามหาแม่หนูไม่เจอ ไปตามแล้วไม่เจอลูก ไม่มีแม่ก็ไม่เป็นไรนะลูกเนาะ ไม่ต้องเศร้านะ ไม่ต้องเศร้านะลูก แมวจรมันเยอะ ไม่รู้ใครต่อใครเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวตัวโน้นตัวนี้เต็มไปหมดเลยนะคะ แมวจรเยอะ เยอะมาก รู้ไหมลูก รู้ไหมคะ เออ สบายใจแล้ว สบายใจแล้ว ตัวน้อย ดู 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 ตัวน้อยมากเลยนะคะ ดู ผอม ผอมมาก ผอมมากเลยลูก เดี๋ยวค่อยฟื้นฟูกันใหม่นะลูกนะ ค่อยฟื้นฟูเอา ผอมเหลือเกิน ตัวเล็กนิดเดียว ยังดีที่อยู่กันครบนะ ได้นอนซบกัน นอนซบกัน นอนกอดกัน หัวใจของพวกเขาก็เหมือนคนเรานี่แหละ ไม่มีพ่อไม่มีแม่ นอนกอดกันนะลูก ซบกัน โอ้ย สงสารแท้ สงสารแท้ กินอิ่มแล้วก็นอนหลับ มีอยู่เท่านั้นแหละ อดข้าวอดน้ำกันมานาน พอได้กินอิ่มแล้วก็สบายท้องเขาน่ะ นอนกันนะลูกนะ เอ้ย มาแล้ว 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 มาทางนี้ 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 อึบ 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 เอ้ย มาทางนี้เด็กน้อย เด็กน้อยตัวน้อยๆ ตัวน้อยๆ ไม่ต้องเลย พี่เขาปั้น ไม่ต้องเข้าไปแล้ว เข้าไปเลย พี่เขาปั้น ไม่ต้องเข้าไปเลย ตัวน้อยๆ จ๊าบ จ๋า จ๋า นี่ดูชี้ ดูชี้ ดูชี้ เช็ดตาก่อน <laughs> เช็ดตาให้แล้ว เช็ดตาให้แล้ว ตรงคางเป็นขนหลุดนะคะ ตรงคาง เช็ดตาให้แล้วลูก เช็ดตาให้แล้วนะ คนเก่งนะคะ ผู้หญิงนะคะ น้องสายลม ตัวนิดเดียวตัวเล็กมาก เล็กมากๆเลย สายลมน้อยของเราตัวเล็กมากๆเลย เขาเริ่มจะเดินอ้อนคนแล้วนะคะ เดินหาแม่ เดินหาแม่ เดินอ้อน อยากจะมาอ้อน อยากมาคลอเคลียกับแม่ โอ้ยข้าวเหนียว อย่าแกล้งน้องข้าวเหนียวเหนียวอย่าแกล้งน้องเหนียวออกมาเหนียวอย่าแกล้งน้อง เหนียว เนี่ยพอมีน้องใหม่เข้ามาก็จะเกเรแบบเนี้ยเหนียวอ่ะเหนียวไม่เอาลูก อย่าทำต้นกล้า อย่าทำใช่ไหมกระหล่ำกระหล่ำกระหล่ำเอ้ยเหนียวเนี่ยเกเรออกมาหาแม่มานี่มานี่เออ <laughs> ไอหมาไอหมาเหนียวไอหมาเหนียวเกเรไม่เกเรน้องลูก ไม่เกเรน้องนะครับลูกเอ้ยจะเกเรทำไม รักกันสิลูกอยู่ด้วยกัน เป็นแมวเหมือนกันจะเกเรกันทำไมเนาะใช่ไหมใช่ไหมคะ เป็นแมวเหมือนกันจะเกเรกันทำไม สงสารแท้ สงสารแท้ลูกเอ้ย สงสารแท้ตัวน้อยๆเนี่ยอ่ะอึบอึบเอาเดินเดินสิเดินสิไปเดี๋ยวอาหารหมดเราไปล้างชามก่อนแล้วเอาอาหารให้ใหม่ เดี๋ยวอาหารให้ใหม่นะอาหารเปียกมาให้ใหม่นะลูก โอ้ยเลอะเทอะไปหมดเลย เล่นกันเลอะเทอะไปหมดเลยเนี่ยเห็นไหมนี่ไงลูกอาหารเม็ดนี่ตรงนี้ไงคะตรงนี้ไงคะลูกกินซะอาหารเม็ดแมวเด็กกินได้ อาหารเปียกเดี๋ยวให้ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวล้างชามก่อนเดี๋ยวเอามาให้นะ เดี๋ยวล้างชามก่อนแป๊บหนึ่งนะลูกล้างชามก่อนเดี๋ยวเอามาให้นะดูสิไม่เคยได้กินอะไรมาเลย อยู่ได้ก็เก่งสุดๆแล้วเนี่ย อยู่มารอดขนาดนี้แล้วอ่ะไม่มีใครมาสนใจหรอกแมวจะเป็นยังไงอะไรยังไงไม่มีใครมาสนใจหรอกนะคะ คนเขาไม่ได้มารักแมวเหมือนเรา เขาไม่ได้มามีรักลึกซึ้งเหมือนเรา ของเราเนี่ยรักแบบรักสุดๆ จ้าจ้าลูกจ้าลูกรู้แล้วค่ะลูกไปเดี๋ยวแม่เอาอาหารเปียกให้ กินซะ กินกันให้อร่อย <laughs> พี่ๆข้างนอกก็รออยากกินกัน ของแมวน้อยลูกของเด็กน้อยลูกก็บำรุงเด็กน้อยก่อนพวกหนูโตแล้ว นี่พวกหนูโตแล้วลูกข้าวเจ้า ตะวันพวกหนูโตกันแล้วลูกกินอาหารเม็ดก็ได้นะลูกนะไม่ได้อดเหมือนกันแหละแต่เพียงแต่ว่าคนละอย่างกันนะลูก ให้น้องกินกันก่อน น้องเขาอดกันมานานให้น้องกินกันก่อนน้ำเขาก็กินนะคะ อร่อยอร่อยกันใหญ่เลย <laughs> ตะวันตะวัน <laughs> ตะวันอยากกินเหรอลูก ตะวันอยากกินเหรอ เดี๋ยวตอนเย็นค่อยกินทีเดียวก็ได้ลูกเนาะ กินวันละครั้งก็พอพวกหนูอ่ะพวกหนูโตแล้วตัวใหญ่แล้วลูกนะ ถ้าให้ตะวันกินคนเดียวคนอื่นเขาก็อยากกินตามอีก นะไม่ต้องดูน้องหรอกลูก ตะวันอยากกิน ไม่อดแล้วต่อไปนี้ไม่อดแล้ว มีอาหารกินแล้วลูกไม่อดไม่อยากแล้วลูก เดี๋ยวสักเดือนหน้าสักกลางเดือนก็ไปหาหมอนะทำวัคซีน ตรวจสุขภาพตรวจเลือดนะลูก รู้ไหมตอนนี้อยู่ในนี้ไปก่อน ถ้าสุขภาพหนูยังดีกันอยู่ตอนนี้ก็ยังอยู่ตรงนี้ไปก่อนนะ ตัวเล็กอิ่มละกินไม่เยอะ กินน้อยเดียวกินไม่เยอะนะคะอิ่มละ เอามีการแตะดูแตะดู แตะดู <laughs> แตะดูอ่ะลูกฮะ จะมาทางไหนมาทางนี้ใช่ไหมจะมาจะออกมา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  ท้องเป่งกันทุกตัวเลย มีกินตลอด24 ชั่วโมงนะคะไม่ต้องอดต้องอยากละ ไม่ต้องโหยหาอาหารละ ไม่ต้องโหยหาแล้วลูกไม่ต้องอดอยากแล้ว ไม่ต้องอดละ ได้กินอิ่มแล้วลูกอยู่กันนะเดี๋ยวตัดเล็บให้เดี๋ยวแม่เสร็จงานก่อนแม่มาตัดเล็บให้นะ เล็บยาวกันหมดละเดี๋ยวมาตัดเล็บให้นะลูก อร่อยกันจังเลยอร่อยมากเลย ความสุข ของ คนเลี้ยงเนาะ ก็เห็นพวกเขาอดอยากมาก็อดไม่ได้ที่จะต้องดีใจที่จะเห็นพวกเขาได้กินอิ่ม ยอมเหนื่อย ยอมเหนื่อยทุกวันนี้ยอมเหนื่อยก็เพราะว่าความรักนะคะ ถ้าเราไม่รักจริงๆเราทำไม่ได้หรอกตรงๆถ้าคนไม่รักแมวจริง ไม่รักด้วยใจที่แบบว่าสุดจริงๆอ่ะไม่มารับมาขนาดนี้หรอก เพราะมันค่อนข้างจะเหนื่อย ยอมเหนื่อยก็เพราะว่าสงสารและเอ็นดูพวกเขานี่แหละ แค่เขาได้กินอิ่มเราก็ภูมิใจแล้ว ดีใจแล้ว ดีใจหายเหนื่อยไปหน่อยนึงละ เห็นพวกเขาได้กินอิ่ม สุขภาพดี แค่นี้ก็หายเหนื่อยแล้ว อยู่กันตรงนี้นะ กินอิ่มแล้วนะลูก อิ่มแล้ว ต้องขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ ช่วยๆ กันเลี้ยงนะ ขอบคุณพ่อแม่นะคะ ช่วยๆ กันเลี้ยงนะคะ แม่เลี้ยงคนเดียวไม่ไหว แม่ได้ใช้แต่แรง ใช้กำลัง ก็ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงก็ดีใจแล้ว ลูกๆ ได้มีกินด้วย แค่นี้ก็ดีใจแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ พวกหนูอิ่มแล้วค่ะ อิ่มแล้วเหรอลูก อิ่มแล้วเนาะ <laughs> ดูท่า ดูท่านั่งน่าเอ็นดูมากเลย เริ่มมีแววน่ารักแล้วเนี่ย มีแววน่ารักแล้วพวกเขาอ่ะ หิวก็ไปกิน มีอยู่ไว้ตลอด หิวก็ไปกินนะ จ้า อยู่นี่นะลูก อยู่นี่นะ อยู่ในกรงนี่แหละ ปลอดภัย ปลอดภัยนะ อีกหน่อยก็โวยวายอยากจะออกเลย คอยดูสิ อยู่นี่ไปก่อนนะคะ อยู่กับพี่ๆ เขานี่ นี่ พี่ๆ เขา อยู่กันเต็มเลย อยู่กันเต็มเลย เฝ้า องครักษ์พิทักษ์แมว <laughs> เฝ้าน้องกัน แค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ